พี่น้องครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ กับ PANYA PARWY PANYA PARWY จะมานำจะมานำเสนอเรื่องอ่า เรื่องปุ๋ยอินทรีย์ เรื่องปุ๋ยอินทรีย์ PANYA PARWY นำเสนอแต่เรื่องอ้อยๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ก็เกี่ยวกับเปลือกไข่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ผมมีเปลือกไข่ไว้เยอะ ผมก็เลยจะมาลงคลิปให้พี่น้องดู เราจะทำปุ๋ยอินทรีย์จากเปลือกไข่ครับผม ดูกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่ สามกำมัง พี่น้องเอ้ย เยอะจริงๆมากมาย อันนี้ผมก็รวมๆไว้ก็ ก็เป็นปีอะพี่น้อง แต่ผมมีทั้งหมดน่ะ ชุดชุดแรกก็มีอยู่สามกำมัง ผมก็ ผมก็ไปใช้จนหมดแล้ว เอาเอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปใส่ต้นไม้ อันนี้บำรุงพืชดีนะครับ พี่น้องอย่าไปทิ้งนะ เปลือกไข่นี่โอ้โหเป็นเงินเป็นทองเลย แล้วสมัยทุกวันนี้ก็ ก็เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยมันแพงมาก พี่น้องเราก็ใช้อย่างนี้นะ มันเป็นธาตุอาหารรองของของ เอ่อที่รองลงมาจากธาตุอาหารหลักของ เอ็น พี เค เนาะ ส่วนเปลือกไข่เนี่ยเวลาเราทำออกมาแล้วนะมันก็จะเทียบกับธาตุอาหารของตัว P นะครับ พี่น้องมันจะช่วย เร่งราก ไปเร่งให้ให้พืชที่พร้อมกำลังจะออกดอกออกผลเนี่ย ไปเร่งให้มันออกดอกแล้วก็ติดผล แล้วผลก็ไม่ร่วงนะพี่น้องผลไม่ร่วง จะทำให้ขั้วมันเหนียวแข็งแรงทนทานนะพี่น้องตัวเนี้ย นะ ผมผมก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำพอผมลงคลิปเสร็จแล้วผมก็จะทำเลยนะผมจะทำเอาไว้ใส่พืชนะครับ พี่น้องมันมีมากแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้พี่น้องดูนะครับ ซึ่งคุณสมบัติมันอันพี่น้องนะตัวเนี้ยเปลือกไข่ตัวนี้มันก็คือ มันก็มีสารเขาเรียกสารแคลเซียมเนาะพี่น้องมันก็จะมีแคลเซียมอยู่สองตัวก็คือแคลเซียมอ่า อ่าแคลเซียมฟอสเฟตกับแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะแล้วก็จะมี แล้วก็จะมีธาตุอาหารอื่นๆอีกเยอะแยะแล้วก็พูดไปเนี่ยตัวนี้มันเป็นธาตุอาหารรองมาจาก มาจากตัว P เนาะ จากสารเคมี เอ็น พี เค มาจากตัว P นะ นะตัวเนี้ยตัวนี้จะช่วยช่วยได้ใครมีใครมีต้นไม้ ต้นไม้ที่ ที่ออกผลพวกต้นมะม่วงมะนงมะนาวอะไรก็แล้วแต่พวกต้นไม้ที่ออกผลออกลูกนะครับเอาเอาเอาไปใส่ในโคนมันก็มีวิธีทำมันก็มีวิธีทำอยู่สองแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็แบบแห้งนะครับพี่น้อง แบบที่สองก็แบบหมัก แบบหมักนะครับพี่น้องมันก็ทำไม่ยากหรอก ทำไม่ยากก็แบบแบบแห้งก็คือว่า อ่าเราก็ทุบไข่ เราทุบไข่ไปสักกำมือหนึ่งพี่น้อง โอ้ไม่รู้มีเสียงอะไรพี่น้องเอ้ยเราทุบ เราโขกไก่ใส่ครกไปสักกำมือโขกให้ละเอียดเนาะ โขกให้ละเอียดเลยสักกำมือหนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่ ใส่อ่า ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนแล้วก็โขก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 เข้าไปใส่เกลือไปด้วยเสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่โคนต้นไม้พวกต้นมะนาวพวกต้น อะไรที่เราใส่กระถางไว้นะเราก็ไปใส่ เอาไปใส่โคนต้นมะนงมะนาวมะพร้าวมะพร้าวก็ได้นะพี่น้องนะ อันที่สองแบบ แบบน้ำนะพี่น้องจะทำแบบน้ำก็ได้โดยใช้ อ่าโดยใช้อ่า อ่าน้ำซาวข้าวใช้น้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรเนาะพี่น้อง ใช้น้ำซาวข้าวหนึ่งลิตรอ่าแล้วก็ใส่ อ่าน้ำตาลสักสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลสามช้อนโต๊ะแล้วก็อ่านมเปรี้ยวสักครึ่งขวดนะพี่น้องนมเปรี้ยวสักครึ่งขวดนะ ใส่นมเปรี้ยวสักครึ่งขวดเสร็จแล้วก็ อ่าใส่ ใส่เปลือกไข่เนี่ยที่เราโขกแล้วเนี่ยสักสิบฟองหยอดลงไปในขวดเลย หนึ่งลิตรเสร็จแล้วก็ใส่ไอ้ผงผงชูรสไปสักหนึ่งช้อน นะทั้งหมดก็มีสี่อย่างเนี่ยนะพี่น้องโอ้โหมันเร่งมันเร่งได้ดีมากเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเลยเสร็จแล้วเราก็ อ่าเราก็เอาใส่ใส่บัวเราสิบลิตรเนี่ยเนาะบัวสิบลิตรเนี่ย นะพี่น้อง มีบัวสิบลิตรนะ พอก็เราหมักไปได้สักเจ็ดแปดวันนี่มันก็ใช้ได้แล้วพี่น้องใช้ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ใส่แก้วไปครึ่งแก้วใส่น้ำสิบลิตร ใส่น้ำสิบแล้วแล้วก็ไปราดตามโคนต้นมะพร้าวตามต้นคนมะม่วงที่เราจะเร่งให้มันออกดอกออกผลนะพี่น้องดีมากเลยตัวนี้ครับพี่น้องครับลองไปทำดูนะครับ PANYA PARWY ก็เคยทำมาได้ผลนะครับพวกมะนงมะนาวออกลูกดีจังเลย ออกลูกทั้งปี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องมามาแนะนำพี่น้องเพียงแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า PANYA PARWY ก็ก็จะมาลงใหม่เดี๋ยวไปไปหาข้อมูลมาลงก่อนว่าจะลงอะไรสำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ไปให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ